ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ แหนม ที่ทำวันก่อนนะครับทำเมื่อวาน วันนี้ตอนเย็นเนี่ยครับชิมดู เป็นแล้วครับนะครับถ้ามันเป็นมันจะมีลักษณะของการจะมีน้ำหยดออกมานะครับนี่ครับ คือว่าตรงนี้คือเป็นแน่นอนนะครับแล้วก็กินแบบ พ่อบอกไว้นะครับช่วงนี้ กินแบบพอเพียงเดี๋ยวมาดูครับนี่ ไปตรงมาครับ ผมไปใส่ไซตีนานะครับได้ปูนาครับต้มกำลังร้อนๆเลยครับ ช่วงนี้ไข่มันจะเยอะมากเลยปูนานะครับครีมใหญ่ๆเลยครับ นะครีมใหญ่ๆเลยครับ จับมา6-7ตัวเองครับนี่ครับ แล้วก็ปูเนื้อนี่นะครับปูต้มใหม่ๆนะครับผมต้มใส่ใบขมิ้นนิดนึง ตะไคร้นิดนึงนะครับใส่เกลือไปนิดนึงมันจะหอมมากครับ ครับ ครับแล้วก็ไฮไลท์ของงานนะครับ ปลาไหลครับปลาไหลย่างเกลือเนี่ย ครับ ย่างไฟอ่อนๆนะครับ ปลาไหลนา กินกับข้าวเหนียวนี่นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนเนาะก็ ช่วงนี้เข้าสวนอย่างเดียวครับ นี่ครับปลาไหลนาย่างนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะสุดยอดนะครับ ปลาสดๆปลานามันเนื้อมันหวานดีครับ เดี๋ยวไปชิมดูแหนมเขาครับ เดี๋ยวมาชิมแหนมให้เพื่อนๆดูนะครับแหนมที่ทำมันก่อน เอาไปห่อใบตองแล้วก็เอาไปย่างไฟก็อร่อยครับ ชิมกันดูเฉยๆชิมมันนิดนึง พอ พอมันเป็นมามันจะหอม แล้วเวลาเราเอาพริกใส่ไปด้วยนะครับมันจะหอมกลิ่นพริกแต่บ่เผ็ดแต่ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดเราก็กัดพริกกิน คือว่าแหนมมันจะปลอดสารแน่นอนเพราะว่า เราใช้หมูบ้านหมูแบบ นะครับบ่ใส่สาร สีผสมอาหารนะครับ หอมเลย ท้องร้องหิวข้าวดูคลิปปูครับ ปูนาบ้านเรานะ ปีนี้ นาของยายเพราะว่า นกปากห่างมันอพยพมาทางเหนือเยอะครับช่วงนี้อุ้ยฮ้อนๆนกปากห่างมันอพยพมาเยอะแล้ว ก็เลยบ่ต้องจัดได้ยาฆ่าปูฆ่าหอยก็ทำให้สัตว์พวกนี้ก็ยังอยู่ได้เยอะนะครับปลาลงปลาไหลเยอะปีนี้ครับ ปลานาเยอะมาก ปูนานี่ อร่อยกว่าปูทะเลนะถ้าว่าได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนื้อมันเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย เนื้อมันแน่นกว่าปลาทะเลครับ เป็นเส้นๆนะ หอม ชิมดูหน่อยครับ ชิมดูแหนม พอมันเป็นมันจะออกเปรี้ยวแล้วครับ เกลือให้พอดี พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยว พอมันเป็นปุ๊บก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นนะครับ เพราะว่า ทิ้งไว้วันสองวันมันจะเปรี้ยว เอาไปห่อใบตองเนาะ ครับใช้ใบตอง ห่อแล้วเอาไปย่างไฟ เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ดู ไฮไลท์ของผม ปลาไหล ย่างเกลือครับ สุดยอดเลย ขออนุญาตวางตรงนี้เลย สมมุติสำหรับคนที่รู้ว่าเคยกินปลาไหลจะรู้รสชาติของปลาไหล ย่างไฟอ่อนๆนี่นะครับ ปลาไหลมันจะมีก้าง มีแต่กระดูกหลัง หมักเกลือไปพอดีเป๊ะ นี่ย่างมาถึงไว้เพื่อตอนเย็นครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปนาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าใส่ไว้ ไปหาจับปูจับปลาก่อนตอนเย็นเนี่ย ดูแต่เนื้อมันนะครับ หวานมาก กระดูกมันที่จริงมันกินได้นะ หวานมาก หวาน เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู หวานมากเลย ยิ่งตัวใหญ่ๆนะ อร่อยมาก ช่วงนี้ก็ เศร้าใจกันอยู่นะครับ เรื่องกับเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอาครับ กินแบบพอเพียงนะครับ พระเจ้าอยู่หัวมันก็นึกบอกว่าตลอดว่าอยู่แบบพอเพียงกินแบบพอเพียง ก็เลยต้องไปไฮ่ไปสวนตลอด มันสบายใจมันเย็นใจดีออกมาข้างนอกก็ ผู้คนก็ยังบ่นี่กันเตี่ยครับ แหนมก็อร่อย แหนมก็อร่อยมากแต่ว่าปลาไหลก็อร่อย ครับ ที่จริงว่าจะตำส้มตำ กินกับปูนะฮะ มันต้องทุบนะ ก้ามปูนะครับ จิ้นมันอยู่ จิ้นมันจะเนื้อแน่นกว่าปูทะเลนะครับ จิ้นมันจะแน่นแล้วก็มันหอม เดี๋ยวผมจะกัดทุกคน เราจะให้ดูเนื้อของมัน มันมีอย่างทุบเนี่ยครับ เนื้อปู เดี๋ยวดูเนื้อปูเนี่ยครับ เนื้อในกีมันครับ อันนี้เป็นปูนานะครับ โคตรหวานเลยแหละครับ เนื้อแน่นแล้วก็เนื้อหวาน ดูครับ ดูเนื้อมัน เยอะมากเลย ขนาดผมไปกลางวันเนี่ย ผมไปตะกี้ครับ ยังได้มา เดี๋ยวตอนกลางคืนถ้าไปจะเยอะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะแกะข้างในให้ดูว่า ปูเนี่ย ช่วงนี้มันมีเนื้อหนังมังสา มันมีเนื้อไข่ครับ มันไข่ มันมีเนื้อหนังมังสามาครับช่วงนี้ครับ ข้างในเนี่ย ครับ ดูนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ จ้ำลงไปเลย มัน โอ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ ข้าวเหนียวเนี่ย จ้ำลงไปในเนื้อปูเลย ขออนุญาตนะครับ ว้า เนี่ย พอเพียงเหมือนที่พ่อว่านะครับ แค่นี้ก็อร่อย มันอร่อยกว่าไปกินร้านอาหารบางอย่างครับ แหนมอันหนึ่ง 10 บาท กินได้เข้าได้มือ แหนมคำ พริกคำ ข้าวให้คำ เนี่ย พริกมันสอดไส้ สมมติว่ามีพริกเข้ากับ เจ้าเนี่ยกินกู้แหนมไปเลยครับ จะอร่อย แล้วพริกเวลามันไปดองในแหนม มันก็จะแบบ มันจะลดความเผ็ดลงมา มันเหมือนกับพริกดองไป มันจะหอม ปลาไหลต่อ เมนูนี้ สามอย่างนั่น เป็นอะไรที่สุดยอดอะ กินข้าวสามอย่างนี้ก็ อร่อยถูกปากมากเลยครับ ปู มันอร่อย จัดปลาไหลสักตัว ครับ เวลากินกินแบบนี้เลยปลาไหลครับกินแบบ เหมือนเรากินไก่อ่ะ มันจะได้อรรถรสในการกินครับ อร่อยมาก อร่อยมากเลย อร่อยถูกปากลุงเด่น เอาปูสักคำก่อนนะ ปูก็ยังเหลือเยอะครับ ปูยังเหลือเยอะอร่อยเลย ข้าวต่อกัน อร่อยมาก ปูนี่เวลากินมันก็ไม่เหมือนปูทะเลแต่ช่วงอื่นมันก็ว่าอร่อยแต่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ มันสะสมไขมันอ่ะเหมือนกับว่ามันจะแล้งแล้วเดี๋ยว พอเขาทำนาเสร็จก็จะแล้ง มันก็เลยเก็บไขมันไว้ในตัวมัน เพื่อจะให้มันมีอาหารกินมันก็กินจากไขมันจากร่างกายมันได้ครับ ปูตัวใหญ่นี้เนื้อก็ไม่น้อยหน้านะ นี่ครับค่อย ก็เลียดไปเรื่อยๆมันก็อร่อย ตามวิถีชีวิตอยู่ทางเหนือมันก็ไม่มีปูทะเลก็กินปูนี่ครับปูทะเลก็เราก็ไปลงไปทะเลก็ไปกินอยู่ หรือบางทีก็ ไปตามห้างร้านอาหารก็มีครับแต่ว่า ความสดมันก็ไม่เท่าไหร่ ถึงมีก็แพงมาก โล400 500ครับ 300-400 กินนี้ไปก็อร่อยเหมือนกัน ก็พอเพียง แหนมอันเดียวผมยังกินไม่หมดเลย ปลาไหล มัน ตอนเย็นๆก็ไปดูน้ำนะครับ ไปดูน้ำที่สวนยาย ที่นายายนะครับ ครับ สูตรคลิปตอนทำแหนมอยู่ก่อนหน้าคลิปตัวนี้นะครับ ลองมาเสิร์ชหาดูนะครับ สูตรทำแหนมวิธีทำแหนม แล้วพอทำมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปทำกินได้ เราทำเองมันจะปลอดสารมันจะแบบสีมันจะ สีจะบะแดง เอาไปหมก เอาไปทอด เอาไปแกง ผัดใส่ไข่ อร่อยเหมือนกันครับ ได้ทุกอย่าง แต่ว่าวันนี้ลุงเด่นมันบ่าย 3แล้ว ผมก็เลยจะกินแบบนี้เลย ครับ พริกขี้หนูเม็ด อร่อยแล้วครับ วิถีชีวิตพอเพียง คนจนก็อยู่อย่างจน ก็ไม่มีทางจน คนรวยอยู่อย่างรวยก็มีแต่จะจนนะ พูดถูกหรือเปล่า พูดก็เนี่ย อร่อยครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ชีวิตลำบากมาก ตอนไปทำงานกรุงเทพ เป็นลูกน้องเขาก็ เงินเดือนชนเดือนเนาะ สิ้นเดือนมาก็หมดไม่เหลือสักบาท เก็บหอมรอมริบแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านตัวเอง ก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนมีนี่เราไม่มีก็ อยู่แบบพอเพียงครับ พออยู่พอกิน นะพอเลี้ยงครอบครัวได้บ่ถือว่ารวยแต่ก็บ่ถือว่าจน มีงานก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ มีเวลาก็ <coughs> ผมจริงๆ ผมเป็นคนชอบทำกับข้าวบางทีบางอย่างนี่ผมเอามาดัดแปลงให้เป็นอาหารได้มากินทั้งครอบครัวก็ได้นะบางอย่างนะครับ สมมติอันนี้อันเดียวนะ กินยังไงให้มันอิ่มทั้งครอบครัวนะครับ ข้างบ้านปลูก ถ้าจะขึ้นแกงใส่อร่อยก็ต้องแกงใส่ผักปังแกงใส่จิ้นส้มลองให้มันเปรี้ยวนิดนึงครับ น้ำแกงเขามันก็จะเปรี้ยวจาก จิ้นส้มหมู สดใส่มะเขือเทศไปด้วย อร่อยแน่นอน ผมชอบกินเลย แกงผักปัง ปลาไหลนี่ก็ไม่ได้ซื้อ สองตัวนะครับ เอาไปตำน้ำพริกปลาปิ้ง ผักก็เก็บข้ามรั่วก็ได้อาหารไปมื้อนะครับ อร่อยแล้ว อร่อยด้วย อร่อยถูกปากกว่า เราไปกินอาหารร้านอาหารบางอย่าง มันเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารที่ว่ากินมาตั้งแต่เกิด มันไม่เลิศหรูแต่มันอร่อยเนี่ย ข้าวเหนียวกับจับเนี่ยมันไม่เลิศหรู แต่มันอร่อย กินไปกับอู้ไทยโดยอู้เมืองโดยครับ เพราะว่าผมทำผมไม่มีสคริปต์ อู้ เราก็ไม่ใช่เป็นคนช่างพูดไงปกติมันจะคนช่างพูดแล้วก็ อู้ไปอู้มาก็ มันก็คิดไม่ทัน พอคิดเป็นกำอู้ที่เป็นกำเมืองกว่าตัน มันก็ออกเป็นภาษากลางภาษาไทยไปอย่างตลกตัวเก่าอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวกับเมืองเดี๋ยวกับเหนือ คือว่ามันมีสคริปต์มันไม่ได้ท่องมันมีสูตรมาก่อนนะครับ อู้ไปเรื่อยๆ <laughs> พออู้ไปมาก็เอ้า ขึ้นได้ก็เป็นภาษาเหนือก็อู้เหนือ พออู้ไปเรื่อยๆลืมกำอู้ อู้ไทยไปเหียมันจะได้ มันสับสนปลาไหลมันกำเตอะ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ ลองไปทำดูสูตรแหนมนะครับ คลิปแหนมอยู่ ก่อนหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของคลิปทำแหนมนะครับ ตอนทำเนี่ยไว้ใต้ลิงก์นี้นะเพื่อนๆลองไปหาดู กดที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ปุ๊บแล้วมันก็จะมีลิงก์ ของคลิปทำแหนมนี่อยู่นะครับ แล้วก็ ผมจะเอาคลิปของ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆมาเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ได้นะครับ ผมจะเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ จะได้มี กำลังใจทำให้เพื่อนๆดูกินกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ อร่อย ปลาไหลนาย ปิ้งแบบแห้งๆแบบเนี้ยหม้อ หวาน แล้วเราหมักเกลือ เกลือมันจะทาอยู่นี่ มันอยู่พอดีเป๊ะเลย อร่อยอ่ะ คุ้มอร่อยครับ ตอนเย็นก็ไปกินโต่งต่อ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับ